สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งครับ มื้อนี้หนุ่มแบงค์สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อาชีพบ้านๆของคนหนองปลาเข็งเขาครับพี่น้อง ทำสวนครับทำสวน นี่ครับพี่น้อง ทำสวน ทำสวนอยู่อยู่บ้านครับเป็นสวนอยู่ในบ้านเนาะได้มองให้เนาะ
แม่นสวนอยู่ติดบ้าน
นี่ครับ นี่เด้อพี่น้อง
บ้านสวน
นี่ครับแปลงผักก้าไม่ไหมครับของไอ้ายเล่านี่ครับก้าผักบุ้งจีนพี่น้อง
นี่ผักบุ้งจีน
วาดอะไรยักมือเรานี่แหลม
ประมาณ อันสี่ห้ามื้อ
นี่ครับนี่นี่นี่คือการทำสวนแบบสมัย
แม่นบ่อ้าย
บ่ท่านเก่าหรอกครับตะกี้เพิ่นหาบัวพี่น้อง
กินแม่งอ่ะ
ตะตะกี้เพิ่นหาบัวบานนี้ทุกมือนี่เพิ่นมีสายยางแบบนี้ครับ
ย่างมาใกล้ๆพี่
เรานี่ครับระวานบ้านผักบุ้งจีนได้ยักมือแล้วก็ไอ้เนี่ย
อาทิตย์หนึงครับอาทิตย์หนึงนี่แหละ
นิดนึง
อาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องครับนี่นี่ผักบุ้งจีนครับนี่
สลับบ้านปุ๋ยอยู่
ปุ๋ยพระท่านวาน
อยากกินบ้างเนี่ยเอ้า
นี่ครับ สมัยตะกี้เพิ่นหาบัวเนาะพี่น้องเนาะคนบ้านหนองปลาเข็งบ้านเดี๋ยวนี้เพิ่นเพิ่นมีสายยางกับดอกบัวจังซี่ครับ ใส่ไดไดดูดน้ำเอาครับ บ้านเพิ่งฟังนั่นพี่น้องเพิ่นมีอัน ยังก็เพิ่นเอิ้น
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์ครับพี่น้องเนี่ยครับโหดเอาทุนทุนแรงทุนแรงเฮาจังน้อยแต่ว่าก็ได้ลงทุนจังน้อยพี่น้อง
เออเออ
ออกมาได้เสียออกมาได้
นี่ครับพี่น้องใส่สปริงเกอร์แล้วครับทุกมือนี่
เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
นี่นะครับนี่เป็นอาชีพหลักของบ้านหนองปลาเข็งครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือว่าทำสวนครับพี่น้อง
นี่คือแบบนี้ก็บ่เปลืองน้ำพร้อม
ทำสวนทำนาครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แบบนี้บ่เปลืองน้ำพร้อม
ใส่แบบสปริงเกอร์
แล้วก็ประ ประหยัดประหยัดแรงเราพร้อม
นี่ครับที่ที่แรกเพิ่นก็หดแบบนี้ครับนี่นี่ครับ
สมัยแต่กี้บ่ได้รดจั่งซี้
แต่ว่าดอกบัวว่ามีอันอันหาบัวว่ามีหรอล่ะพี่น้องบ้านหนองปลาเข็งเดี๋ยวนี้ครับมีแต่จังสี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นใส่นี่ปุ๊บเรานี่นี่ครับอ้ายเราเราก็เรียนจบสูงอยู่เด้แต่ว่าเราบ่ไปทำงานใส่เสื้อ เราเลยมาแปลง เรามาแปลงใส่ของเราครับนี่พี่น้องนี่ครับการอันนั้นมาต่อทอมาจังซี่ล่ะพี่น้อง ต่อทอมาตะหนองครับต่อทอใส่ใดมา ขอไฟเกษตรมาพี่น้องนี่ครับ ใส่จะปิงเกิงสิ ทุนแรงเขาได้หลายพี่น้องเราก็ประหยัดเวลาแล้วเขาเวลาไป ทำอย่างอื่นอีกครับสำบายใจพี่น้อง แปลงผักเราลงผักใหม่ เดี๋ยว ร้อย มือหนาครับหนุ่มแบงว่าจะพาไปเบิ่งดอกดาวเรืองเราครับปลูกดาวเรืองเกี้ยงๆเด่นนี่พี่น้อง นี่ครับ เก๋สร้างย่นแต่ว่าบ่ทำสร้างบ่ซ่อมเครื่องครับ
งานคนใส่ครับมันเฮ็ดของย่านย่านคนใส่เฮ็ดแม่มัน
<laughs> นี่ครับ เฮ็ดเวียกก็ว่าใส่หมวกพี่น้องย่านคนจำบ่ได้ ปิดเปิดปิดหรือเปิดนั่น
ปิดปิดนี่มัน
ปิดไหน ปิดป้องไหนป้องกลางเนี่ย
แม่นแม่นพ่อนั่น เนี่ยขี้เงี้ยตัดลูกเลยเด้อ
นี่น้องปิดใดปิดอันป้องน้ำซอยเราก่อนอันนี้ของเราเบิดครับนี่
เอาบัดนี่พูดละเบ้ยกูมันหัน
แปลงผักสิบกว่าแปลงเราเฮ็ดผู้เดียวครับนี่บ่เราบ่ให้ลูกให้เมียมายุ่งยากนำโอ้มันครับคนบ้านหนองเขียง ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
เอ็นละพ่อภาพเจอแม่คนแก่นบ้าน
อันนั้นก็เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยงอัดไว้พี่น้องเพราะว่าเทคโนโลยีทุกมือนี่มันมาสะดวกนะครับเนาะเพิ่นก็อัดเฟี้ยงขายเฮาก็ไปจ้างเพิ่น เฮาบ่มีแนวอัด นี่ครับ เราลงเป็นเจ้าแรกนี่เราลองมาเฮ็ดเบิ่ง เพิ่นกว่าเพิ่นสิบ่ลงนี่คือเพิ่นว่าย่านอันผักบ่เปียกพี่น้อง ใส่สปริงเกอร์นี่ย่านบ่เปียกเพิ่นนะย่านอันแปลงผักบ่ซุ่มบ่เปียก แต่ว่าเรามาเฮ็ดแล้วก็ดีของเราเด้ แต่เกี้ยกายังอีกแปลงนี่ ผักซี่ครับซี่หอมมันเตะ นี่ครับเราลงซี่หอมครับ ฟังพุ่นเป็นผักบุ้งกินพี่น้อง นี่ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งกันเด้อครับ เอาเอามื้อนี้กะอยากมาแนะนำสำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อรอติดตามคลิปต่อไปของหนุ่มแบงค์กันมาเด้อครับเด้อสวัสดีครับ